การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐคนก็เหมือนกับไก่ไก่ก็เหมือนกับคนมีชีวิตมีเกิดมีแก่และมีเจ็บมีตายเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดา สวัสดีครับโรคของไก่ที่พบหลักๆส่วนมากที่พบก็จะมีโรคอหิวาโรคหวัดหน้าบวมโรคหวัดน้ำมูกและโรคหวัดคอดังนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จัก กับโรคหวัดคอดังหรือโรคกล่องเสียงอักเสบนะครับซึ่งการรักษาในเบื้องต้นนี้เป็นการรักษาที่ง่ายมากๆเลยนะครับโดยมีค่ารักษาไม่ถึงสามบาทต่อตัวไก่นะครับเพื่อนๆคงจะฟังไม่ผิดหรอกครับแค่ตัวละสามบาทเท่านั้นเองนะครับหรืออาจจะถูกกว่านั้นนะครับหรือแค่ตัวละหนึ่งบาทก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรักษากันเลยนะครับไปเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดู ไก่แล้วก็อาการไก่ที่ อาการคอดังนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ อากาศชื้นนะครับ ทำให้ไก่โดนลมโกรกโดนความชื้นอากาศเย็นความชื้นสัมผัสสูงก็เลยทำให้ไก่คอดังคอคอกได้นะครับ เนี่ยครับพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ตัวสีขาวเนี่ยคอเขาจะดังคอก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 อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการรักษาอาการคอดังของพ่อพันธุ์ตัวนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆได้ยินเสียงคอดังไหมครับ เนี่ยครับคอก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 เนี่ยครับ เนี่ยครับ ส่วนวิธีการรักษานะครับเราจะใช้นะครับ เราจะใช้ยาแก้อักเสบนะครับ ยาแก้อักเสบเป็นยาปฏิชีวนะนะครับจะเป็นยาที่มีส่วนประกอบของ เตต้าไมซินนะครับผมจะใช้เป็นสีดำแดงนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีเหลืองดำนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่แพงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่า ไอตัวแดงดำนี่ก็ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตัวแดงดำนี่ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับใช้ยาแรงไปมันมันมันก็ไม่ดีต่อตัวไก่นะครับ ก็เนี่ยครับเม็ดละหนึ่งบาทนะครับ ตัวดำแดงนะครับ วิธีการรักษานะครับ ให้เราแกะนะครับ แกะแกะฝาด้านบนออกนะครับสีดำออกนะครับ ค่อยๆบิดนะครับ เนี่ยครับ ตัวออกสีส้มๆนะครับเหลืองๆส้มๆเนี่ยครับก็คือ ตัวยาของเตต้านะครับเพื่อนๆลองแกะดูได้นะครับไม่ว่า แคปซูลจะเป็นสีอะไรนะครับแต่ถ้าด้านในเป็นสีแบบนี้นะครับก็คือเป็นตัวเตต้าไมซินทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการรักษานะครับง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเนี่ยครับอาปากไก่นะครับ อาปากไก่นะครับ แล้วก็โรยนะครับ โรยยาแก้อักเสบลงไปในคอนะครับ โอเคนะครับโรยเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ โรยวันละหนึ่งครั้งนะครับติดต่อกันสามวันนะครับ อพอโรยเสร็จนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาน้ำให้ให้ไก่กินนะครับ ก็นี่แหละครับง่ายไหมครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ให้ยาเพิ่มอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับเพราะว่าจะมีพ่อพันธุ์เหยียสีขาวอีกตัวนะครับที่ว่าเริ่มเป็นนะครับถ้าเริ่มเป็นน่ะมันจะหายไวนะครับ ไปไปเลยครับ โน่นนะครับ ตัวนู้นอีกตัวนะครับ ที่กำลังเริ่มเป็นนะครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลยครับ คอกแคกคอกแคกคอกแคกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการจับแล้วก็รักษากันเลยนะครับ เนี่ยครับ ได้ยินไหมครับ เนี่ยครับ ดังคอกคอกคอกเลยครับ ก็รักษาเหมือนเดิมครับวิธีเดิมนะครับ ยานะครับแกะปอกออกนะครับ ค่อยๆบิดนะครับ แล้วก็อ้าปากไก่นะครับ แล้วก็ทำการโรยลงไปในคอเลยนะครับ ก็นี่แหละครับพรุ่งนี้ทำซ้ำมะรืนนี้ทำซ้ำนะครับสามวันติดต่อกันนะครับ ก็ เม็ดละหนึ่งบาทก็ สามวันก็สามบาทนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ หวัดคอดังเนี่ยเขาเป็นเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสเนี่ย จะไม่มีตัวยารักษานะครับมีแต่ตัวยาที่บรรเทาตามอาการที่เป็นอยู่นะครับนี่แหละครับเป็นวิธีการรักษาเบื้องต้นของโรคหวัดคอดังหรือโรคกล่องเสียงอักเสบกันนะครับเป็นวิธีการรักษาแบบง่ายๆยาที่ใช้ก็เป็นยาแก้อักเสบของคนเราเนี่ยแหละครับหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าไก่บางตัวก็หายได้ภายในเม็ดเดียวนะครับ บางตัวสองวันถึงจะหายบางตัวสามวันสามเม็ดถึงจะหายนะครับ หรือว่าบางตัวไม่หายเลยก็มีนะครับ เพราะอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับไม่มียารักษาที่หายได้โดยตรงนะครับมีแต่ให้ยาตามอาการเพื่อการบรรเทาอาการของไก่เท่านั้นนะครับนี่แหละครับเป็นเทคนิคน้อยๆเกี่ยวกับการรักษาโรคหวัดคอดังหรือโรคกล่องเสียงอักเสบนะครับยังไง เทปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สวัสดีครับ